สวัสดีครับ ผมกษิต ภิรมย์ อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมศกนี้ ผมก็อยากจะขอเริ่มต้นด้วยการกล่าวโดยทั่วๆไปว่า ในสังคมไทยเรานั้น ในระยะหลังๆนั้น มักจะมีเรื่องที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจ ต่อผู้คนพลเมืองอยู่สองเรื่อง สำคัญสำคัญด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ การทุจริตคอร์รัปชันหรือการประพฤติโดยมิชอบ โดยบุคคลในแวดวงศาสนา เช่นกรณีเจ้าอาวาสวัด มีเงินมีทองมากมาย เป็นเรื่องที่สะเทือนใจอย่างยิ่ง ที่คนที่ได้อาสาแล้วก็ตัดสินใจ มาแล้วว่าจะสละแล้วซึ่งเรื่องโลกาวิสัยทั้งหลายนั้น เราจะมุ่งในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยธรรม ด้วยการสละซึ่งวัตถุต่างๆใดๆ เพื่อปรับปรุงพัฒนาจิตใจ เพื่อไปบรรลุนะฮะ ซึ่งความจริงแห่งธรรมชาติแห่งชีวิตทั้งหลาย ตรัสรู้ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะดับเรื่องกิลงกิเลสคือนิพพานได้เนี่ย กับมีข่าวเป็นระยะระยะมาเป็นเวลาหลายหลายปีแล้ว ว่าไม่ได้มีการสละอย่างจริงจัง แต่กลับใช้ตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็ผ้าเหลืองในการที่จะทำมาหากินโดยมิชอบ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราพลเมืองไทยและก็โดยเฉพาะที่นับถือศาสนาพุทธ ต้องร่วมกันออกมานะครับ ดูแลกำกับในฐานะชาวบ้าน เด็กวัด ในขณะเดียวกันทั้งฝ่ายบ้านเมืองแล้วก็แวดวงองค์การศาสนาทั้งหลาย เถระสมาคมหรือสังฆนายกอะไรต่างๆเหล่านี้ ไปจนถึงสำนักงานส่งเสริมพุทธศาสนา แห่งชาติกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวง ราชการการเมืองต้องช่วยออกมาดูด้วยว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่ กฎเกณฑ์กติกา เกี่ยวกับการบริหารจัดการวัดวาอาราม เรื่องเงินเงินทองทองรายได้รายรับของวัดนั้น มันจะต้องมีระบบที่แน่ชัด แล้วก็มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็ต้องแยกนะครับ อำนาจของเจ้าอาวาสที่ควรจะเน้นไปในเรื่องของการ ทำนุบำรุงส่งเสริมศาสนาเผยแพร่ศาสนานั้น ออกจากการ บริหาร กิจการวัดโดยเฉพาะเรื่องรายได้รายรับต่างๆให้มันแน่ชัดและให้มีคณะกรรมการหรือองค์บุคคลที่จะรับผิดชอบทางด้านนี้ นะพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ควรที่จะต้องมา เสียเวลากับการบริหารจัดการ สถานที่ของตัววัดซึ่งเป็นตัววัตถุ โดยเฉพาะเงินทองต่างๆเหล่านี้ให้ไปเป็นที่แน่ชัดนะครับ มันเป็นการที่จะช่วยกันดำรง บำรุงขวัญ กำลังใจของพวกเราที่นับถือศาสนาพุทธในขณะเดียวก็เป็นการส่งเสริมศาสนาพุทธ แล้วก็สถานะความน่าเชื่อถือ ของบรรดาภิกษุสงฆ์สามเณรทั้งหลายด้วยเป็นสำคัญอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาชำระ เรื่องนี้กันอย่างให้แน่ชัด เราต้อง ตั้งใจว่าเราจะไม่ได้เห็นเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเจ้าอาวาสวัดมีพฤติกรรมในสิ่งที่มันสวนทางกับคำสั่งสอน ทุกคำสั่งสอนของพุทธศาสนาเป็นสำคัญนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง ที่มันก็เป็นข่าวสะเทือนใจสลดใจเป็นระยะระยะก็คือข่าวที่ว่า เยาวชนต้องออกมา เข้าร่วมรายการแข่งขันทั้งหลาย ร้องรำทำเพลงแสดงความสามารถ เพื่อจะไปช่วยจุนเจือ หารายได้ให้กับครอบครัวที่มักจะยากจน นะก็มีฝีไม้ลายมือ มีทักษะมีความสามารถ แต่ก็ต้องถามว่าแล้วทำไมเราถึงจะต้อง มาทำมาหากินให้กับครอบครัวแล้วสังคมไทยที่จะช่วยดูแลเด็กเหล่านี้และครอบครัวที่ยากจนของเขานั้นเป็นอย่างไร นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าที่มันน่าสลดใจไปกว่านั้นก็คือว่า เราก็ยังมักจะเห็นว่าเด็กๆต้องดูแลกันตนเองที่บ้านเพราะไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล หรือไม่เด็กๆเหล่านี้เยาวชนก็ต้องไปทำมาหากินนะฮะเก็บขยะเก็บอะไรต่างๆเอาไปขายเก็บขวดพลาสติกใช้แล้ว เพื่อเป็นรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งก็มักจะเป็นครอบครัวที่ ผู้นำครอบครัวมักจะเป็นปู่ย่าตายายเพราะพ่อแม่ก็ไปทำงานที่อื่นหรือไม่ก็ทิ้งไว้ ที่กับปู่ย่าตายายนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีข่าวเป็นระยะระยะว่า ภาระรับผิดชอบกับความว่ายากจนมันไปไม่ได้ ก็จะมีการอะไรครับ การขายเด็กก็ได้เข้าไปสู่กระบวนการการค้าประเวณี แต่บางที่มันเศร้าสลดไปนั่นก็คือ การอะไรฮะ ฆ่าตัวตายแล้วก็ล่าสุดก็จะมีข่าวที่ ที่บิดากับลูกสาววัยแปดขวบก็ผูกคอตายกัน นะครับพ่อคงผูกคอตายให้กับลูกสาว แล้วก็ผูกคอตายตัวเอง เพราะว่าไม่สามารถที่จะรับภาระกับความยากจนต่างๆนานาเหล่านี้ได้ มัน ไม่น่าจะเป็นไปได้ในสังคมไทยที่มีความเจริญทางด้านวัตถุมากมาย นะครับอันนี้ มีเงินมีทองเรามีสนามบินที่โก้เรามี รถไฟฟ้า บี ที เอส มีรถใต้ดิน นะครับเรามีนู่นมีนี่อะไรทางด้านวัตถุเรามีทางยกระดับ มีรถเก๋งสวยงามอะไรต่างๆเหล่านี้วิ่งกันทั่วเมืองมีคอนโดหรูๆนะครับมีห้างร้านห้างสรรพสินค้า นะมีการใช้จ่ายชีวิตกันอย่างฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆแล้วเราก็มีงบประมาณเพียงพอ นะครับที่จะได้ทำนุบำรุงประเทศ แต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเราก็มีหน่วยงาน ที่จะต้องดูแลทุกสุขของประชาชนพลเมือง และหน่วยงานเหล่านั้นก็อยู่ใกล้ชิดประชาชน จะเป็นหน่วยงานผ่านกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์อย่างน้อยก็สามกระทรวงด้วยกัน แล้วเราก็ยังมีการปกครองในระดับท้องถิ่น นะจะเป็นสภาจังหวัด สภาอำเภอสภาตำบล แล้วก็มีบุคลากรที่อยู่ติดกับประชาชนจะเป็นนายกอบตอบจ นายกเทศบาลนะฮะแต่ว่าที่สำคัญก็คือบรรดาผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็กำนันทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วประเทศในทุกอณูของสังคมไทย นะเราก็ถูกเสริมด้วยอะไรครับอาสาสมัครทางด้านสาธารณสุข จากกระทรวงสาธารณสุขอสมที่ก็อยู่ในหมู่บ้านในแต่ละหมู่บ้าน มีจำนวนรวมแล้วก็เกือบจะหนึ่งล้านคน เพราะฉะนั้นเรามีองค์กรแล้วก็บุคลากร ต่างๆที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน ทุกวี่ทุกวัน นะจะขยายไปอีกนิดเราก็มีวัดวาอาราม มีโรงเรียน ที่อยู่ติดกับหมู่บ้าน กับชุมชน มีคุณครู มีเจ้าอาวาสวัด นะครับที่อยู่กับประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนั้นๆแล้วมันก็มีคำถามว่าเรามีองค์กรต่างๆเหล่านี้มากมาย มีบุคลากรที่จะอยู่กับประชาชนมากมายมีงบประมาณที่เพียงพอที่จะบริการสาธารณชนแล้วเนี่ยแล้วทำไม เรายังมีกรณีของเด็กต้องหาเช้ากินค่ำทำไมเด็กต้องเข้าไปแข่งขันเพื่อจะช่วยครอบครัว แล้วทำไมเด็กถึงจะต้องอดตายและบางคนเด็กบางคนถึงจะต้องฆ่าตัวตายต่างๆนานาเหล่านี้ ท่ามกลางความอะไรฮะมั่งมีสีสุขท่านก็ท่ามกลางความอะไรเพียบพร้อมของหน่วยงานของหน่วยราชการรับไอ้ราชการทั้งในระดับรัฐ ส่วนกลางแล้วก็ระดับท้องถิ่นเป็นสำคัญ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยครับ ทั่วโลกแล้วก็โดยในรวมทั้งประเทศไทยด้วยบรรดาผู้นำทางการเมือง ก็ได้ออกมาพูดกันว่าทุกคนมีภาระหน้าที่ที่จะไม่ให้มีประชาชนพลเมือง หนึ่งใดนั้นถูกทอดทิ้ง ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า no one left behind คือเป็นภาระหน้าที่ของสังคมของรัฐบาล ทั้งระดับกลางท้องถิ่นทั้งหมดเลยที่จะต้องสอดส่องดูแลว่าจะไม่มีประชาชนพลเมืองหนึ่งใดนั้น ถูกลืมไว้ข้างหลังถูกทอดทิ้งไว้ แต่ว่าในสังคมไทยนั้น ฝ่ายรัฐบาลก็พูดฝ่ายวิชาการก็พูดฝ่ายข้าราชการประจำก็พูด ฝ่ายสื่อก็พูดฝ่ายธุรกิจก็พูด แต่เราก็ยังมีสภาพว่าเรายังมีประชาชนพลเมืองกลุ่มหนึ่ง กำลังถูกทอดทิ้งได้ถูกทอดทิ้งมาแล้วนะฮะถูกตกอยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเองก็คิดว่ารับไม่ได้แล้วผมก็คิดว่าเราสังคมไทยก็ไม่ควรจะรับได้ เพราะถ้าเกิดเราไม่มีกระทรวงสาธารณสุขไม่มีกระทรวงสาธารณ มหาดไทยไม่มีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ถ้าเกิดเราไม่มี อะไร องค์กรทางการเมืองระดับท้องถิ่นถ้าเกิดเราไม่มีหน่วยราชการที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ทั่วประเทศไทยนั้นเนี่ย เราก็บอกโอเคเราก็พอที่จะรับได้ที่ว่ามีประชาชนพลเมืองถูกทอดทิ้งแต่เรามีความพร้อมทั้งในเรื่องขององค์กรของรัฐแล้วก็บุคลากรและงบประมาณ แต่ว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นทำไมถึงมีกรณีของอดตายฆ่าตัวตาย แล้วทำไมเด็กต้องไปเลี้ยงผู้ใหญ่ แล้วอยู่ในท่ามกลางความยากจนทำไมถึงต้องอดมื้อกินมื้อ มันเป็นไปได้ยังไงนะฮะข้อยุติสำหรับผม ก็คือเพราะว่าบรรดาเจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่อย่างจริงจัง ผมไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่า กำนันก็ดีผู้ใหญ่บ้านก็ดีอสมก็ดี นะครับ นายก ตำบลก็ดี เทศมนตรีไม่รู้ว่าลูกบ้านของตนเองนะ ในละแวก อยู่ดีกินดีหรือไม่อย่างไรมีความยากลำบากนั้นถ้าเผื่อไม่รู้ก็ถือว่าเป็นการละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่ หรือพูดกันเป็นภาษาชาวบ้านคือเป็นคนที่ทำงานแบบไม่เอาไหน มีแต่ตำแหน่งมีแต่เงินเดือน มีแต่ความโก้หรูอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน นะเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมคิดว่า เจ้าหน้าที่ทุกคน จะต้องเอาใจใส่ผมเองเป็นคนกรุงเทพผมก็หวังว่าต่อไปนี้เนี่ย ผู้อำนวยการเขตพญาไท แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะออกมาพบกับประชาชน นะครับตะเวนไปตามตรอกไปตามซอยไปตามท้องถนนเพื่อจะดูว่า มีคนไทยชาวกรุงเทพตกหล่นหรือไม่แล้วก็ฉันใดฉันนั้นผมก็หวังว่าที่อำเภอหนึ่งใด ในเจ็ดสิบหกจังหวัดของประเทศไทยนะครับนอกเหนือจากกทมนั้นตัวในอำเภอก็ดีกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีอสมก็ดีนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลนายกสภาตำบลตำบลเหล่านี้เนี่ยต้องออกไปพบกับประชาชน แล้วต้องให้มีความมั่นใจว่าไม่มีใครตกหล่นและถ้าเปิดได้ไปเชิญเจอกับครอบครัวที่เขายากลำบากนั้นก็จะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างทันทีทันควันจะมาอ้างว่าไม่มีงบประมาณอันนี้ผมไม่เชื่อแล้วก็ไม่จริง เป็นความปล่อยปละละเลยไม่เหลียวแล ปล่อยให้ประชาชนถูกทอดทิ้งต่างๆนานาเหล่านี้และอันนี้ผมก็ต้องไล่ไปจนถึงตัวนายกรัฐมนตรีเป็นสำคัญ เพราะตัวท่านเองนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่มาพูดมากที่สุดคนหนึ่งในเรื่องไม่ให้มีใครถูกอะไรครับถูกลืมถูกตกอยู่ข้างหลังท่านเองก็ต้องกำชับบรรดาท่านปลัดกระทรวงรัฐมนตรีของท่าน อะไรต่างๆแล้วท่านก็ออกไปดูงานเยอะแยะไปหมดเลยในต่างจังหวัด นะครับ บางครั้งก็ไปออกไปหาเสียงด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ท่านทราบหรือไม่ว่า ตำบลที่ท่านไปอำเภอที่ท่านไปนั้นมีคนไทยถูกลืม ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังนั้นกี่คนณวันนี้นะฮะนี่ผมก็ขอ ถามมาในเชิงท้าทายสักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรฮะนี่มันก็ผ่านมาแล้วจากวันนี้ไปวินาทีนี้เราก็เริ่มกันใหม่ ก็ต้องวิงวอนนะครับฝ่ายการเมืองที่จะอยู่ในคณะรัฐมนตรีแล้วก็บรรดาสสสวที่นั่งในรัฐสภาแล้วก็ผู้มีตำแหน่งต่างๆในระดับท้องถิ่นเหล่านี้ต้องเอาใจใส่แล้วก็ดูแลประชาชนพลเมืองอย่างจริงจังและจะต้องไม่ให้มีกรณีของ ครอบครัวยากจน อดตายฆ่าตัวตายถูกทอดทิ้ง ตายคาเตียงอะไรกันต่างๆเหล่านี้เนี่ย ได้เกิดขึ้นเองในสังคมในสังคมไทยมันเป็นภาระหน้าที่อันสำคัญแล้วก็สูงส่งของพวกเราทั้งหมดนะครับที่จะต้องร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสำคัญขอบคุณมากครับ